อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟสุพรรณบุรีนะคะ เป็นสถานีเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าสถานีนี้มีการวิ่งเที่ยวรถนะคะ เพียงแค่สองเที่ยว ก็คือ เที่ยวสุพรรณกรุงเทพตอนตีสี่ยี่สิบ กับเที่ยวกรุงเทพสุพรรณตอน หกโมงสี่สิบนะคะ แล้วก็ อ่านี่วันนี้มีผู้โดยสารประมาณสามท่าน นะคะ อันนี้จะรอรถเที่ยวตีสี่ แต่ว่ามารอตั้งแต่ตอนนี้นะคะกลัวตกรถ แล้วขบวนที่ จะไปนะคะ อันนี้รอรอหัวรถจักรมาต่อ
ขบวนนี้เหรอ
จะไปขบวนนี้กัน โอ้โหมั่ว
อันนี้บรรยากาศบรรยากาศผู้โดยสารระหว่างรอรถ พิธีกรพูดดิ
โอ้ยก็ไม่ได้คิดสคริปต์ว่าจะให้พูดอะไร
เอ้าพูดอะไรกัน
อันนี้เป็นบรรยากาศตรงหน้าสถานี รถไฟนะคะ ตรงชานชาลาที่ ผู้โดยสารจะต้องมารอรถไฟ ที่จะไปกรุงเทพนะคะ ก็มี รถ หลายขบวนจอดอยู่ แต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเลย นะคะ พิธีกรก็ผื่นขึ้นแล้ว เดี๋ยวลองดูบรรยากาศ บริเวณชานชาลารถไฟนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นสภาพของรางรถไฟณปัจจุบันนะคะ ที่สถานีสุพรรณบุรีนะคะ ก็ดูจาก สภาพไม้หมอนนะคะ ก็ถูกใช้การมาแบบ นานมาก ก็จะผุ นะคะ แล้วก็ในส่วนของเหล็กรางรถไฟ อ้าว <laughs> ในส่วนของเหล็กรางรถไฟ นะคะ ก็เริ่มที่จะชำรุดทรุดโทรมแล้วนะคะ ก็จะมีการซ่อมบำรุงอยู่ตลอด
ที่
ก็ ที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นการซ่อมบำรุง รางรถไฟนะคะ จะเปลี่ยนพวกเหล็กพวกหมุดพวกไม้หมอน นะคะ เพื่อให้สภาพรางเนี่ย สามารถที่จะทำการวิ่งรถไฟต่อไปได้